สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครทุกท่านครับ วันนี้ ทำงานไป นึกเรื่อง คอนเทนต์ขึ้นมาได้นะครับ นึกหัวข้อขึ้นมาได้ก็เลยเอาวะ <laughs> ทำคลิปให้ เอฟ ซี หรือว่าน้องๆรุ่น หลังๆที่มา หัดขับรถนะครับ ก็คือว่า ผมได้เจอเจอปัญหานะครับ ถามกันหลายๆครั้งนะครับ ว่าเอ้ยพี่ ผมเพิ่งขับฝีมือผมยังไม่เข้าขั้นยังไม่ เออยังสู้เขาไม่ได้งานก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยครับเออก็เลยนึกหัวข้อได้ว่าเออถ้าฝีมือไม่ไม่ดี ทำอย่างไรให้มีงานเออนะ ฝีมือไม่ค่อยดีทำอย่างไรให้มีงานเออทำอย่างไรถึงจะได้รับโอกาส เพราะว่าการฝึก ฝึกปรือฝีมือให้พัฒนาขึ้นเนี่ย ก็ใช่แหละทุกคนอยากจะพัฒนานะครับแต่ว่าโอกาสที่จะมาทำงานแล้วก็พัฒนาเนี่ย เออจะทำยังไง เรียกว่าถึงจะได้โอกาสนะครับเราต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองครับ นะ มันไม่มีหรอกว่า คนที่ขับรถเป็นแล้วเนี่ยมันจะไม่เก่งอะไรเลยนะครับมันจะต้องมีอย่างหนึ่งที่เขาถนัด พูดง่ายๆเหมือนกับ พื้นฐานนะครับ พื้นฐานที่เขามีมา อย่างเช่น เราอาจจะ เป็นรถไถมาก่อนเออเราอาจจะเกลี่ยดินเรียบนะครับ เราก็เอาทักษะตรงนั้นนะครับมาใส่ในรถแมคโครนะครับ คือการเกลี่ยดินให้เรียบเออเห็นไหม ถ้าเราเกลี่ยดินเรียบ ไอ้ร่องร่องสวนหรือว่าบ่ออาจจะตักไม่สวยแต่การเกลี่ยดินการอะไรได้ทักษะมาจากรถไถมันมีการพัฒนามามาพอมาขับแมคโครแล้วเอ้ยมันยังเกลี่ยดินเรียบอ่าเราจะได้ข้อดีหนึ่งอย่าง หรือ เรา อ่า ขุดบ่อไม่สวยขุดร่องไม่สวย เออ แต่วางท่อเนี่ยเอองานวางท่อเราเข้าใจเราไปเอาดินตรงนู้นตรงนี้มาใส่มาเติม โชว์ให้เขาเห็นนะครับทำให้ให้คนจ้างเห็น นะครับ แม้กระทั่งเอ่อผมจะบอกว่าใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับแม้กระทั่งงานนั้นจะเป็นงานฟรีหรืองานขอหรืองานอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ได้เงินแต่คุณเชื่อไหมมันต้องมีการลงทุนทุกอย่างนะครับ เราอาจจะต้องแบบเอองานฟรีทำไปหน่อยแต่ว่าโชว์หน่อยบางทีงานฟรีเออเราจะติดนิสัยว่าทำยังไงก็ได้เพราะฟรีเออเขาไม่ได้จ้างนะครับแต่ว่าคุณ คุณจะทำลายโอกาสนะครับคุณต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองครับคุณอาจจะวางท่อแล้วก็ทำให้มันเรียบให้มันสวยให้มันตรงนะครับ วางท่อให้มันตรงใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ เออน้ำจะออกน้ำจะเข้ายังไงนะครับ เมื่อคุณทำงานนั้นเสร็จไปแล้วโอเคมันอาจจะยังไม่เออทำดีก็ยังไม่เห็นผลชาตินี้อะไรทำดี ทำดีชาตินี้ไปได้ดีชาติหน้าอะไรอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ <laughs> เพราะว่า คุณอาจจะได้ อานิสงส์อย่างเช่นเมื่อคุณวางท่อสวยหรือคุณเกลี่ยดินเรียบเนี่ย เจ้าของเนี่ยโอ้แต่คุณไปตักบ่อถูกไหม เจ้าของแปลงอ่ะโอ้โหอาจจะไม่ชอบเลยมันตักบ่อไม่สวยเลยตักร่องสวนก็ไม่ตรง เออไอห่าแต่มันวางท่อดีเนี่ยพอดีจังหวะเพื่อนของเจ้าของแปลงหรือคนรู้จักหรือญาติเขา มีงานวางท่อสองร้อยลูก ห้าร้อยลูก เขานึกถึงคุณขึ้นมาเพราะว่าคุณวางท่อสวยโอเคไหมเออไอ้คุณร่องสวยขุดบ่อเขาไม่สนใจหรอก พอดีมันมีงานวางท่อซึ่งผ่านเขามานะครับ ผ่านกับเจ้าของแปลงที่เราไปวางท่อนั้นเราก็ไม่ได้ตังค์เราก็วางแต่เราทำให้เขาดีให้เขาประทับใจ มันตักบ่อให้กูโอ้โหมึงดูดูไม่ได้เลยตักสวนให้กูคดยังกับงู นะ ล่องคดยังกับงูดูไม่ได้เลยเออแต่มันวางท่อเรียบถ้าเองจะเอาไปวางท่อได้เลยข้าแบบเชียร์ไอ้คนนี้แหละเออมันเคยทำให้ข้าดี ใช่ไหมเราก็จะได้งานนี่แหละครับการสร้างโอกาสให้ตัวเองนะครับ งานที่เราไม่ถนัด เราก็จะได้งานวางท่อมาเห็นไหมไม่เห็นต้องเก่งเลยไม่เห็นต้องเก่งขุดสวนเลยไม่เห็นต้องเก่งตักบ่อเลยเพราะงานวางท่อเราถนัดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้งานเราก็จะได้เพิ่มนะครับ เอ้าพี่แล้วผมอยากจะพัฒนาขุดบ่อแล้วไม่ได้งานแต่วางท่อเออแล้วผมจะพัฒนาตอนไหนอ่ะเอาเดี๋ยวสิใจเย็น <laughs> เออ บางทีนะครับงานต่องานที่เขาเรียกนะครับมันมีงานต่องาน อย่างเช่นเออเราเราวางท่อหรือเราเกลี่ยดินเนี่ยสวยเกลี่ยเสมอเออ แล้วไปได้งานอ่าวางท่อหรือว่าเกลี่ยดินต่อไองานที่เราถนัดเนี่ย แต่ เออมีแปลงหนึ่งครับ วางท่อด้วยเอออยากจะทำสวนสัก สองร่องสามร่อง นั่นแหละครับโอกาสที่เราจะพัฒนา เออไอหา ให้มันทำก่อนเว้ย เราจะให้ไอ้คันอื่นมาร่องสองร่องมันก็ไม่มาให้หรอกเออเนี่ยวางท่อให้เสร็จแล้วเนี่ยตักร่องให้สักสองร่องนะ เนี่ยตักให้มันเป็นร่องพอนั่นแหละครับโอกาสโอกาสที่จะให้เราพัฒนาฝีมือมันอยู่ตรงนั้นนะโอกาสเกิดจากอะไร เกิดจากการสร้างโอกาสของเราเองนะเราไม่ได้ ทิ้งโอกาสหรืออาจจะเราจะลงทุน เปลืองน้ำมันหน่อยหรือว่าเปลืองชั่วโมงหน่อยในการ ฝังท่อฟรีในครั้งนั้นนะครับเออเนี่ยโอกาสมันก็มาอย่างนี้ครับโอกาสมันจะมากับงาน เพียงแต่ว่าคุณเห็นมันหรือเปล่าคุณได้หยิบฉวยมันหรือเปล่าหรือว่าคุณทำส่งๆไปอีกแล้ว <laughs> คุณทำแบบโอ้เดี๋ยวจะรีบไปเตะบอลเดี๋ยวจะรีบไปนัดสาวไว้เออเอามันส่งไปก่อนเว้ยทำแบบนี้แหละ โอ้รีบก็รีบอ่ะถ้าคุณแน่นเนี่ยเขาเรียกว่าการ อ่าตัดโอกาสการเสียโอกาสนะครับ ของตัวเอง เออนะโอกาสที่เราสร้างขึ้นมา แล้วเราก็คว้าโอกาสนะครับ พัฒนาตรงนั้น มันถึงจะมีการพัฒนา เอ่อต่อต่อไปได้นะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะเอาที่ไหนมาพัฒนาตัวเอง ก็เราขุดไม่สวยใครจะให้เราขุดนะครับเออนอกจากว่าเราต้องสร้างโอกาสอันดับแรกอ่ะเราต้องไปนั่งในใจของ คนจ้างก่อนนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรเขาพูดอะไรเราก็ต้องยอมรับแหละ นะครับ เราต้องไปนั่งในใจเขาก่อนนะครับ เขาจะว่าเราไม่สวยก็คือว่าเออไอเนี้ยมันขุดร่องไม่สวย แต่มันมีข้อดีคุณเชื่อไหม เออการที่เราขุดบ่อไม่สวยขุดร่องไม่สวย มันมีข้อดีตรงที่ว่า เขาจะจำเราได้ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะเป็น ความจดจำที่ไม่ดีก็ตาม <laughs> แต่เขาจะจำเราได้ ว่ามันชื่ออะไรมันขุดไม่สวยเนี่ยมันชื่ออะไรมันเพิ่งจะเริ่มขุด แต่เขาจำเราได้เราจะมีชื่อละ <laughs> ทีนี้สร้างโอกาสสิครับเออเราขุดร่องไม่สวยแต่จุดเด่นของเราก็คือ อ่าเราเกลี่ยดินเรียบอ่าหลังร่องเรามันทำดีมันทำเรียบทำเนียนอ่า ขุดบ่อไม่สวยแต่มันเกลี่ยดินเรียบอ่ามันเอามันถามเราว่าเออจะเอายังไงถูกใจไหมอะไรไหมแก้ไขตรงไหนไหมนี่แหละครับคือข้อดีแล้วข้อดีตรงเนี้ยเขาก็จำเราได้หนึ่งแล้ว แล้วเรามีข้อดีตรงนี้ให้มันเปรียบเทียบกันนะครับ เขาเรียกว่า อ่าเอาจุดด้อยมาสร้างจุดเด่นเออเราต้องมีข้อดีดิไม่มีใครมันมันชั่วไปหมดหรอก เออไม่มีใครมันดีไปหมดหรอกเอออยู่ที่ว่า จะเอาตรงไหนมาโชว์กันเออจะเอาตรงไหนมาโชว์เอาตรงไหนมาอวดเอาตรงไหนมาวัดเออ นะ ไม่มีใครหรอก ดีทุกอย่างเออ จะเอาลิง ไปว่ายน้ำมันว่ายไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> มันก็ว่ายได้ไม่ดีเหมือนปลาอยู่แล้วนะจะเอาปลาไปขึ้นต้นไม้มันก็ขึ้นต้นไม้ได้ไม่ไวเหมือนลิงอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่า ใช้อะไรใช้งานใช้อะไรให้มันถูกประเภทก็แล้วกัน เออถูกที่ถูกเวลา นะครับมีโอกาสก็ไขว่คว้านะครับ หยิบจับมันไว้ เพื่ออะไรก็เพื่ออนาคตของเราเองนะครับ ก็โอ้โห <laughs> เออแป๊บเดียวพูดอยู่แป๊บเดียวเวลาหมดอีกแล้วนะครับ เกือบสิบนาทีแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกันไว้นะครับ ฝีมือไม่ดีทำอย่างไรให้มีงานอ่าเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามติ่งแมคโครด้วยนะครับ สวัสดีครับ